สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะเราพบกันอีก เจ็ดเดือนตายต้องปรับครมไม่ใช่ปรับเล็กปรับน้อยนะคะเรียนว่าปรับ แบบหลุดปี
ดูหน้ามัลลิกา
มันก็ได้ ค่ะ
สังเกตได้เลยว่าเจ็ดเดือนผ่าน
พลังมากเลยใช่ไหมคะ
ไม่เคยได้ยินชื่ออยู่ในสารระบบของกระทรวงการคลังมาก่อนไม่เคยได้ยินชื่อในสารระบบของการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจมาก่อน
ไปอยู่ที่ไหน ถึงได้ไม่รู้เรื่องเลยเขาอุตส่าห์คนเก่งระดับประเทศมาไม่รู้เรื่อง
เขาอาจจะเป็นประธานบอร์ดด้านบ้านด้านอะไรต่างๆแต่ว่ามันไม่ได้อยู่ในสารระบบอาจารย์ต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนเหมือนที่อาจารย์สมชัยก็มีความรู้ด้านด้านนี้ซึ่งจะวิเคราะห์ได้ดีกว่าดิฉันมากเลยเนี่ยแต่ขณะเดียวกันดิฉันต้องบอกงี้คือในฐานะที่เราคร่ำหวอดอยู่ในวงการการเมืองมานานมากเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
คือสิ่งหนึ่ง ที่เวลา
อืม
ให้กับประเทศชาตินะไม่ใช่แค่เรียกความเชื่อมั่นให้กับคณะรัฐมนตรีหรือรัฐบาลนะ
ค่ะ
สังเกตได้เลยว่าเจ็ดเดือนผ่านไปตอนแรกเอาเศรษฐามาหนึ่ง คิดว่าใหญ่สุดละคือแบบเจ๋งสุดละเอามาเรียกความเชื่อมั่นปรากฏหายหมดเลยความเชื่อมั่นนักลงทุนคุณไปดูสิ บี โอ ไอ ที่บอกว่าจะลงทุนปรากฏหายไปจำนวนเท่าไหร่แล้วก็ ในส่วนส่วนตรงไหนที่บอกว่าจะมาลงทุนประเทศไทยความเชื่อมั่นไม่มีทีนี้ก็ต้องปรับกลยุทธ์กลศาสตร์ในเรื่องกับทีมเศรษฐกิจถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยปกติเขาจะได้ยินคำว่า
ค่ะ ค่ะ
Dream Team เศรษฐกิจใช่ไหมอาจารย์นี่ไม่มีคำว่า Dream Team เศรษฐกิจเลยรัฐบาลชุดนี้เป็นชุดแรกในประวัติศาสตร์ชาติเลยที่ไม่มีคำว่า Dream Team เศรษฐกิจอยู่ไหน
เออว่าไหม เป็นรัฐบาลชุดที่ไม่มีชื่อคำว่าดรีมทีมเศรษฐกิจคุณว่าไหม
อ่าถ้าอย่างนั้นเรียนต้องถามต่อต่อนะคะ เรื่องกระทรวงการการต่างประเทศนะคะอยู่ๆพอปรับเสร็จปุ๊บท่านปานปรีลาออกไปเลยอะไรอย่างเงี้ยที่บอกว่าเป็นแปลกประหลาดมากเลยคือไม่เกิดขึ้นเลยในสารระบบครมไทยเล่าสิดรมัลลิกา
รองนายกที่ดูแลเศรษฐกิจคือคุณปานปีแล้วก็ควบตำแหน่งรัฐมนตรีต่างประเทศ
ค่ะ ใช่ค่ะ
คือถ้าเรื่องทางการเมืองก็คือว่าอันนี้เป็นเรื่องแหกนายกรัฐมนตรีอย่างที่ดิฉันบอกนะ
ค่ะ
แล้วก็ส่วนเรื่องอีกที่อันที่สองก็คือว่ามันก็ชัดว่าเขาเปลี่ยนคนมาดูแลเศรษฐกิจก็คือเป็นคนที่ที่ที่เอามาเป็นรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็มาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเท่ากับเป็นการเปลี่ยนหัวเรือในการดูแลเรื่องเศรษฐกิจ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งซึ่งการที่บุคคลที่มาเนี่ยเป็นเพื่อนนายกรัฐมนตรีและใกล้ชิดกับนายกรัฐมนตรีดิฉันเข้าใจว่านายกรัฐ
ดูหรือยังดูหรือยัง คนดังนั่งเคลียร์ <laughs> คนดังนั่งเคลียร์ รายการคนดังนั่งเคลียร์ เอาอันนี้มาลงไลฟ์น่ะเหรอ ลิขสิทธิ์เขาลงไม่ได้ รู้สึกลิขสิทธิ์ของช่องแปดเขา เราเป็นแขกรับเชิญ แต่ว่าสามารถลงเป็นท่อนๆได้มั้งไม่รู้ เขาดูกันให้เต็มประเทศเลย แต่ว่าอันอื่นนะ ไม่ใช่ตรงนี้ ออกไปแล้ว ไปไปไล่หาดูเอาเอง ออกไปแล้ว เดี๋ยวนี้เขามีลงมีลิงก์กันออกมาหมดแล้ว
ท่านจะกลับมาแล้ววางมือท่านจะเลี้ยงหลานนะคะ
คนเราปากว่าแต่การกระทำต้องดูที่การกระทำอย่าพูดถึงที่ปากเขาพูด
เหรอคะ
อ่าแล้วนี่ได้เลี้ยงหลานไหมล่ะ
เอาก็กระเท้งก็ยังไม่เห็นได้อุ้มเลยนะคะเพราะคอก็ไม่ดีอยู่เรียนถามหน่อยสิคะท่านเชี่ยวชาญเรื่องโงเ่เฮงเรียนช่วยดูหน่อยสิคะว่าท่านเป็นยังไงบ้างตอนนี้รู้สึกว่าไม่ค่อยสบายอูแกสีบอมีราศีไหมคะ
ต้องดูราศีนั้นหมองหมองเฉาเฉาอ่ะเห็นไหมดูแล้วหน้าเฉาเฉา
อ่าดูสิดูสิ หน้า
แล้วก็ดูตัวสร้อยมักตาสองข้างไม่เท่ากันเพราะอารมณ์
เพิ่งจะอุกแช่จะอุกแช่บอเพิ่งจะตื่นนอนหรือเปล่าตาเลยบวมไม่เท่ากัน
เพราะตาก็ ไม่ตาข้างนึงเล็กข้างใหญ่ก็แล้วอารมณ์ผันผวนเปลี่ยนแปลงตัวสร้อยมักนะ
เหรอคะ อ๋อตัวซอยมา
แล้วก็ดูราศีหน้าไปแล้วดูเฉาเฉา เฉาเฉาก็ไม่ดีสารสิ่งที่ไหลต้อยบ่อมีบ่อมีห่อ
ค่ะ
สุขภาพภายในไม่ค่อยดี
ข้างใน ไม่ค่อยดี
ครับไม่ค่อยดีอยู่
เหรอ
ถึงแม้จะมีอะไรการแสดงอะไรแล้วแต่ที่
<laughs> สุขภาพไม่ค่อยดีหมอดูบอก ซึ่งสุขภาพเขาไม่ค่อยดีอยู่แล้ว เออ สุขสุขภาพเขาไม่ค่อยดีอยู่แล้ว ขณะเดียวกันหมอดูบอกว่า บอกว่าอะไร บอกว่า ระวังเดี๋ยวจะได้เข้าโรงพยาบาลจริงๆ <laughs> หมอดูพานุวัฒน์ สินแส บอกว่าเดี๋ยวจะได้เข้าโรงพยาบาลจริงๆ เอาแล้วนี่เขาไม่ได้เข้าไปแล้วเขาก็เข้าไปแล้วเพิ่งออกมานี่เอง แล้วพี่จะเปิดเสียงทำไมเนี่ย
ลืม
เธอมันมีคนเอาเสียงฉันไป cover เยอะมากเลย ฉันไปดูตัวเองที่จากจากที่คนอื่น cover อะ
เห็นแล้วหน้าหมั่นไส้
ในผม
เห็นแล้ว
มันร้อนแล้วมันแฉะไปหน่อยมะขามอะ
ฉันว่าเดี๋ยวฉันประกวดไอ้คนที่ cover cover ได้เหมือนที่สุดอะ <laughs> จัดประกวดได้ไหมใครที่ cover ได้เป๊ะที่สุดฉันให้รางวัล เออ มีคน cover ได้แบบเป๊ะกว่าฉันอีกอะฉันยังจำไม่ได้เลยว่าฉันพูดอะไรไปอะแล้วมีคน cover ได้เป๊ะกว่าฉันอีกอะแล้วทำหน้านะแบบสะบัดอืมทำหน้าเป็นดรมาริกาสดิดสดิ้งมากกว่าฉันอีกอะ <laughs> ฉันไปเจอหลายคนมากเลย นี่นั่งนั่งกันอยู่บ้างไหมนี่ พวกคน cover ทั้งหลายอะ มีใครนั่งอยู่บ้างไหมตอนนี้เที่ยงคืนยี่สิบแปดนาที มีใครที่เขามีใคร cover ฉันที่เป๊ะเป๊ะกว่าที่ตัวฉันเป็นฉันเอาตรงๆนะฉันเห็นหลายคลิปมากแล้วฉันเห็นทุกคลิปที่มีคน cover ฉันแล้วกูก็ตลกหัวหน้าคือ <laughs> ตลกคือพอเปิดไปปุ๊บเอ้าทำไมเสียงเหมือนกูวะพอนั่งฟังเอาหน้าไม่ใช่เราแต่ว่าเสียงเราชัดๆแล้วฉันมีความรู้สึกว่าจริตจะก้านพวกเธอได้กว่าฉันอีกอะ เป๊ะกว่าฉันอีกอะ เป๊ะกว่าตัวจริงอะ จริงๆคือไอ้ไอ้พวกที่คนที่ cover ฉันเนี่ยไอ้ไอ้ที่ cover เนี่ยจริงๆคือคือ inner เนี่ยคือของพวกเธอเต็มๆเลยนะ เออ inner คือพวกเธอเต็มๆเลยเนี่ยมีใครอยู่ในนี้บ้างไหม รายงานตัวมาสิเดี๋ยวนี้เลย แล้วมีอยู่คนหนึ่งสวยสวยใส่มุกสวยใช่ คุณผู้หญิงคนที่ชอบใส่มุกอ่ะชอบใส่มุกซะด้วย แล้วหน้าตาก็สวยใช่แล้วหน้าไม่ให้กับการจะพูดกูมึงอ่ะ <laughs> แต่ก็ แต่ก็แต่ก็ไปพูดกูเนี่ยกูเดี๋ยวฉันเห็นอีกคนหนึ่งอ่ะสวยมากเลยเอ่อเอ่อ cover เสียงดรมัลลิกาเสร็จแล้วเขาก็ไปเป็น TikToker นะฉันเห็นเมื่อก่อนนี่ cover เสียงดรมัลลิกาอยู่เมื่อก่อนฉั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 นเคยเห็นคลิปเขาแล้วเขาชอบเปิดฟังเสียงดรมัลลิกาแล้วเขาก็เหมือนแบบว่าเขาตามเขาเขาเขาพูดงับไม่ทันอ่ะเขาก็เลยไม่ได้
อืม
cover จากนั้นปุ๊บฉันก็เลยเห็นเขาอีกคลิปนึงปรากฏว่าเขาก็แบบ เหมือนแบบเป็น TikToker อ่ะ
อืม
เหมือนเขาก็ขึ้นเป็นขึ้นมาเป็น TikToker สายสลิ่มอะนะแล้วก็สวยหน้าตาสะสวยใช่แล้วชอบใส่มุกด้วย ชื่ออะไรไม่รู้อ่ะแล้วก็เวลาพูดอ่ะ คือพี่พี่เข้าใจคำว่าคนคนสวยคนสวยแล้วพูดไหมแล้วก็ กิริยาท่าทางที่พูดมันไม่เข้ากับใบหน้าน่ะ <laughs> คือหน้าเขาสวยแล้วก็ใสมากดูเป็นผู้ดีมากเสร็จแล้วเขาพูดกันอย่างเงี้ยฉันได้เห็นเขาอย่างเงี้ย เนี่ย กูเนี่ยนะถ้าเกิดว่ากูผ่านรัฐบาลชุดนี้ไปได้เนี่ยนะ <laughs> แล้วหน้าแล้วคำว่ากูของเธอมันไม่เข้ากับเบ้าหน้าเธอเข้าใจไหม <laughs> ฉันเห็นคลิปเธออยู่ เธอพูดกูไม่เข้าดร.มัลลิกาพูดกูเนี่ยมันเข้าอยู่แล้วมันเข้าปากนะแต่ฉันเห็นเธอพูดคำว่ากูเนี่ย <laughs> เธอพยายามจะพูดกูเนี่ยมันไม่เข้ากับเบ้าหน้าเธอ <laughs> คุณเห็นคลิปนั้นไหมเออเขาสวยหวานแล้วก็ดูหน้าตาสดใสสวยเขาเป็นสายสวยอ่ะเขาน่าจะขายสวยแต่เขามาขายขาย
คนนั้นเขาสวยหวานใช่ไหม
hardcore เข้าใจป่ะเออชื่อชื่ออะไรสักคนเนี่ยชื่ออะไรเนี่ย คุณเคยเห็นใช่ไหมอืมแล้วมันก็จะมีผู้ชายอยู่คนนึงที่หัวล้านอ่ะที่ชอบแบบหัวเถิกๆอ่ะ
หมวยเปล่า
เออที่หัวเถิกๆอ่ะที่เป็นผู้ชายอ่ะที่ชอบแบบงับเร็วมากอ่ะโอ้โหเป๊ะกว่ามัลลิกาก็ไอ้นั่นแหละ ชื่ออะไรผู้ชงเหรอ เออชื่อผู้ชงอ่ะชื่อผู้ชงอ่ะอีกคนนึงชื่อผู้ชงจำชื่อได้อีกคนนึงชื่อผู้ชงแล้วเขาจะ cover ทุกคนในประเทศนี้แล้วก็ cover มากที่สุดก็ cover กูเนี่ยแหละ <laughs> และที่สำคัญที่สุดก็คือว่า เป๊ะทุกคำ แล้วจริตจะก้านจริตจะก้านได้ยิ่งกว่าแล้วก็หน้าตาออกยิ่งกว่าตัวจริง ชื่อผู้ชงเออฉันเห็นอยู่ฉันเห็นแต่ระยะหลังไม่ค่อยเห็นนะหรือว่ามันไม่ฟีดขึ้นมาวะเป๊ะมากเป๊ะเวอร์
ไม่ก็ไม่ค่อยเห็นระยะหลัง
ต่อไปฉันจะนัดฉันจะนัดสาย cover เนี่ยมาเจอกันสักรอบหนึ่งดีไหม จัดงานมอบรางวัลให้สาย cover <laughs> มีคนบอกกำลังเปิดดูเลยค่ะนานๆเขาจะมาสักทีเออ เออเออแล้วก็มีแล้วก็มีน้องอีกคนนึงเป็นวัยรุ่นวัยรุ่นเลยอ่ะ เออมีอีกคนนึงชื่อน้องอะไรวะน้องกระตั้วเหรอ อีกน้องอีกคนนึงหน้าสวยๆที่อยู่อุบลน่ะ อันนั้นเขาไม่ได้ cover นะอันนั้นเนี่ยเขาก็จะเป็นสายสวยเป็นวัยรุ่นแล้วก็เป็นเหมือนแบบสายสายสายสาวกลุงตู่วัยกระเตาะอ่ะเอออันนั้นเขาก็จะแบบว่าเวลาเขาพูดเนี่ยเขาจะเนี่ย เออชื่อกระตั้วใช่ไหมอ่าอ่าฉันเห็นอยู่ฉันเห็นคลิป ฉันฉันทำไมฉันเพิ่งเห็นก็ไม่รู้นะฉันเห็นเพิ่งระยะหลังเนี่ยฉันเพิ่งเห็นแล้วเขาจะข้อมูลคอนเทนต์ข้อมูลแม่นเป๊ะๆนะข้อมูลเหมือนฟังจากดรมัลลิกาไปยังไงก็ไม่รู้
อืม
<laughs> ข้อมูลเนี่ยเขาเขาโอเคนะเขาข้อมูลเขาเป๊ะๆนะแล้วทีนี้ แล้วเขาก็จะพูดนะนะ อันนี้ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่แบบว่า เป็นเป็นวัยรุ่นสายสลิมที่คนเม้นเยอะมากนะเจ็ดร้อยแปดร้อยเนี่ยเยอะกว่าดรมัลลิกาอีกนะ
อืม
คนเม้นเขาเยอะมากนะเจ็ดแปดร้อยนะแล้ว มันอาจจะเป็นเพราะว่าเขาสวยมั้ง เขาจะสวยๆนะเขาจะพูดอย่างเงี้ยฉันเห็นแล้ว เขาจะพูดแบบสวยๆอ่ะเขาจะพูด เรื่องนี้นะคะการที่พวกคุณเอ่อพวกคุณพวกฝูงไฮยีน่าทั้งหลายนะคะการที่เนี่ยเขาจะพูดแบบสวยๆอ่ะฉันเห็นคลิปเขาเดี๋ยวเปิดดูกันนะ
ทุกคนคะ
เนี่ยคนนี้เปิดมาพอดีเลยเฮ้ยทำไม
ถ้ารัฐธรรมนูญปี
เอ ไอ TikTok
ได้ชื่อว่าเป็นรัฐธรรมนูญฉบับ
เอไอ TikTok มันแบบ ฉันแค่พูดชื่อฉันยังไม่ได้เปิดเลยมันมาเลยอ่ะ
แต่ทำไมหลายฝ่ายในตอนนี้ถึงได้กระเฮี้ยนกระหือรืออยากจะแก้นะแก้หนาบอกว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้ไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้
เออ
ไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้มันไม่ดีต่อพี่น้องประชาชน
มันไม่ดีต่อพี่น้องประชาชน หรือไม่ดีต่อตัวนักการเมืองกันแน่คะ ที่ผ่านมาลุงตู่ก็พาพวกเราทุกคนฝ่าวิกฤตต่างๆมาได้ฝ่าวิกฤตโควิดมาได้
เออ
ด้วยรัฐธรรมนูญปี
ตัว
หกสิบ
ชื่อกระตั้ว
สร้างโครงสร้างพื้นฐาน
แล้วนี่คนเม้นเขาเยอะนะคนคอมเมนต์น่ะ
พัฒนาประเทศของเรามาได้บริหารประเทศมาได้ด้วยรัฐธรรมนูญปี หกสิบ
บอกตอนนี้มา
ทำไมมันถึงไม่มีปัญหากับลุงตู่เลยอะคะ
ตอนนี้เห็นเป็นน้องหญิง
ฮะ
แต่ทำไมคนอื่นใช้ไม่ได้ บอกว่ามันไม่ดีอะคะ ถามหน่อยเถอะ ที่พวกคุณต้องการจะแก้ เพื่อปากท้องของพี่น้องประชาชน
เออเอาสิ
หรือเพื่อปากท้องของนักการเมืองกันแน่คะ
ลุงตู่เนี่ยนะไปเป็นองค์แต่ลุงพีเนี่ยหายไปไหนก่อน ได้ข่าวว่าอยู่นอกสารระบบแล้วนะได้ข่าว ได้ข่าวว่าอยู่นอกสารระบบไหนก็ไม่รู้ เอาคุณคุณเคยเห็นลุงพีออกมาพูดอะไรไหมล่ะ
อืม
ไม่เห็นเลยนะเขาหายไปไหนอะ เขาหายไปไหนได้ข่าวว่าวงกินข้าววห้าก็ไม่ได้ไปนะ
เหรอ
เออวงกินข้าววห้าก็ไม่ได้ไปนะ เขาไปกันหมดเลยนะวงกินข้าววห้านะเขาไปกันหมดเลย มีแต่ลุงลุงปี้ลุงปีนี่แหละไม่ได้ไปลุงปีไม่ได้ไป อืม วงกินข้าววห้าลุงปีไม่ได้ไป เขาไม่นัดไปเหรอ ตั้งหลักไม่ได้แล้วเพราะว่าภายในนั้นมีสามสาย ลุงปีหลักไม่แน่นแล้ว ได้ข่าวว่าลุงปีหลักไม่แน่นแล้วจ้า
ธานีเนื้อที่เกือบพันไร่ให้วัดธรรมิการามวรวิหารแต่นักการเมืองกับพวกอาศัยอำนาจรัฐเล่นแร่แปรธาตุโอนให้มูลนิธิก่อนขายต่อให้บริษัทอัลพายขณะนั้นคนใกล้ชิดนายสนอเทียนทองเป็นเจ้าของต่อมาปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ขายต่อให้ครอบครัวของอดีตนายกทักษิณชินวัตรจนถึงปัจจุบันแต่เหตุที่ทำให้นายยงยุทธวิชัยดิษฐต้องติดคุกเกิดขึ้นในยุครัฐบาลทักษิณ เดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ กฤษฎีกายืนยันว่าที่ดินอัลพายเป็นธรณีสงฆ์ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นายสมศักดิ์เอี่ยมไทยสงฆ์รองอธิบดีกรมที่ดินสั่งเพิกถอนการจดทะเบียนที่ดินขณะนั้นทักษิณชินวัตรเป็นนายกอำนาจคับบ้านคับเมืองและครอบครัวชินวัตรเองก็ครอบครองธรณีสงฆ์สนามกอล์ฟอัลพายอยู่นายยงยุทธวิชัยดิษฐรองปลัดมหาดไทยขณะนั้นอาศัยอำนาจรักษาการปลัดมหาดไทยเพิกถอนคำสั่งรองอธิบดีกรมที่ดินเอื้อประโยชน์แก่บริษัทของครอบครัวนายทักษิณหลังจากนั้นนายยงยุทธก็ได้ดิบได้ดีได้ขึ้นเป็นปลัดมหาดไทยเกษียณแล้วยังได้มาเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยและเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยยุครัฐบาลทักษิณคิดเพื่อไทยทำก่อนจะได้เป็นนักโทษชายจากคำพิพากษาศาลปราบโกง ศาลอุทธรณ์คดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางพิพากษายืนตามศาลชั้นต้นจำคุกสองปีนายยงยุทธวิชัยดิษฐฐานใช้อำนาจหน้าที่โดยทุจริตคดีถึงที่สุดแล้วศาลฎีกาไม่รับฎีกาศาลชี้ว่านายยงยุทธปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริตเอื้อประโยชน์ให้กับกลุ่มบริษัทอัลพายและนายทักษิณแสวงหาผลประโยชน์ต่างตอบแทนหวังให้ได้รับการแต่งตั้งดำรงตำแหน่งระดับสูงในภายหลังการกระทำของนายยงยุทธเป็นการทำลายศรัทธาผู้เลื่อมใสในพระพุทธศาสนาอย่างคุณยายเนื่อมแม้นายยงยุทธได้รับโทษตามกฎหมายแล้วแต่กฎแห่งกรรมยังคงไม่หมดสิ้นยิ่งกว่านั้นการกระทำอุกอาจอาศัยอำนาจรัฐอำนาจการเมืองแปลงธรณีสงฆ์สนามกอล์ฟอัลพายผู้ได้รับผลประโยชน์ในทางธุรกิจตัวจริงครอบครัวนายทักษิณยังไม่ต้องรับผิดชอบใดๆกฎหมายยังตามไม่ทันแต่กฎแห่งกรรมมีอยู่ทั้งในชาตินี้และชาติหน้า คุณยายเนื่อม
คือทุกคนพอเข้าใจเรื่องคดีคุณยายเนื่อมใช่ปะ คดีคุณยายเนื่อม คดีนี้หลักฐานคืออะไรหลักฐานคือยงยุทธอดีตหัวหน้าไทยรักไทยติดคุก คนนี้เป็นอดีตรองปลัดและคนนี้เป็นคนไปใช้อำนาจราชการในหน้าที่กระทรวงมหาดไทยไปยกเลิก คำสั่ง ของ รองอธิบดีซึ่งมีหน้าที่ดูแลเรื่องเกี่ยวกับที่ดินโดยเขาระบุตามกฤษฎีกาที่ระบุบอกว่าที่ดินของสนามกอล์ฟที่ระบุนี่ที่เป็นคดีนั่นน่ะ มันเป็นของวัด ไม่ว่าใครจะซื้อขายหลังจากนั้นด้วยราคาถูกหรือใครจะไปฮุบใครมาใครฮุบใครแล้วเอาไปขายให้ใครก็ตามแต่แต่ต้นเรื่องของที่ดินสนามกอล์ฟอันนั้นน่ะ มันเป็นมรดกที่ยายเนื่อมก่อนตุยอ่ะยายเนื่อมแกเขียนยกให้วัด แล้วหลังจากนั้นหลังจากนั้นใครก็ไม่รู้แหละที่ เอาที่ดินวัดอ่ะไปทำโฉนดแล้วก็ขายออกไปแล้วปรากฏว่าคนใกล้ชิดของเสนาะเทียนทองเนี่ยเป็นคนไปเอาไว้ซื้อหรืออะไรก็ไม่รู้แหละฮุบไว้ พอฮุบไว้ปุ๊บหรือได้มาเป็นกรรมสิทธิ์ปุ๊บและจะบอกว่า เมียของคุณเสนาะเขาเคยเป็นข้าราชการ ที่กระทรวงมหาดไทย และหลังจากนั้นปุ๊บมียุคหนึ่งสมัยหนึ่งเมียของคุณเสนาะก็ไปเป็นรัฐมนตรีและปัจจุบันลูกของคุณเสนาะคนหนึ่งก็เป็นใหญ่เป็นโตอยู่ในรัฐาธิปัตย์นาวานี้เหมือนกันโดยสรุปแค่นี้นะคะที่มาของมันสตอรี่ทีนี้ทำไมยงยุทธจึงติดคุกเพราะว่ายงยุทธ โดนคดีแล้วก็ติดคุกประมาณสองปีถึงสามปีนะ แล้วคุณเชื่อไหมเรื่องนี้ เรื่องธรณีสงฆ์นี่แหละการเอาที่ดินวัด ไปเป็นบ้านเอาที่ดินวัดไปถูลู่ถูกังเอาที่ดินวัดไปขายเป็นทอดๆเอาที่ดินวัดไปหาประโยชน์ มันทำให้ กฎหมายเนี่ยจะไปเอาผิดคนซื้อไม่ได้ หรือเอาผิดไม่ได้สักทีก็จริงแต่กฎแห่งกรรมอย่างที่สคริปต์นี้เขาพูดอะแต่กฎแห่งกรรมเนี่ย ตามจนกระทั่งดูสิ ไม่มีธรณีอยู่ไม่มีแผ่นดินอยู่กลับมาปุ๊บก็ยังต้องเดินเหินตลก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 ขนาดคุกก็ยังไม่มีที่อยู่เลย <laughs> สรุปเลยก็คือว่ายงยุทธก็ติดคุกหลักฐานในคดีที่เอาธรณีสงฆ์ไปเป็นของตน นั่นคืออะไรนั่นคือ ยงยุทธซึ่งเป็นอดีตข้าราชการกระทรวงมหาดไทยติดคุก และหลังจาก และติดคุกหลังจากไหนติดคุกหลังจากคดีนี้เนี่ยมันผ่านไปตั้งนานละแล้วจนกระทั่งยงยุทธเนี่ยออกจากราชการมาเสร็จเนี่ยก็ได้ไปเป็น หัวหน้าพรรค ของ ทักษิณแซ่อวยและหลังจากนั้นก็ได้เป็นรัฐมนตรีรู้สึกเป็นรัฐมนตรีสมัยหรือสองสมัยเนี่ยแหละแล้วก็ได้เป็นรัฐมนตรีสมัยยิ่งย้วย แล้วหลังจากนั้นก็ไปติดคุกสมัยหลังจากยิ่งย้วยนั่นแหละติดคุกสองปีติดคุกจริงๆสองปีติดเหมือนกับ วัฒนาเมืองสุขที่กำลังติดอยู่ในตอนนี้ติดเหมือนกับ บังเอิญว่าติดก่อนบุญทรงก็เลยออกมาก่อน แล้วก็ติดก่อนวัฒนาเมืองสุขก็เลยยังออกมาก่อนพอออกมาปุ๊บ ขอโทษนะคะได้ข่าวว่าคนคนนี้เนี่ย ก็ มีปัญหาครอบครัวอีก เป็นเรื่องเป็นราวดังที่เคยเห็นข่าวกันไปแล้วคือแปลว่าอะไรแปลว่าคือมันเป็นกรรมอะกรรมมันไล่ล่า กรรมมันไล่ล่าคือเขายกเลิกคำสั่งแล้วว่ามันเป็นที่ดินวัดนะออกโฉนดไม่ได้แต่อีตาเท่าเนี่ยดันไป ยกเลิกคำสั่งของการยกเลิกนั้นคุณเข้าใจปะ เออ ที่ดินมันเป็นของวัดนะอันเนื่องมาจากยายเนื่อมเขามีเจตจำนงยกให้วัด ยายเนื่อมซึ่งเป็นเจ้าของที่ดินเขาตุยไปแล้วแต่เขามีเจตจำนงยกให้วัดเพราะฉะนั้นมันต้องเป็นของวัด แต่ว่าวัดหรือมคทายกวัดหรือใครก็ตามแต่จะเอาที่ดินตั้ง เก้าพันเก้าร้อย กว่าไร่หรือเกือบพันไร่นั้นน่ะไปขายให้ใครเพื่อเป็นประโยชน์ส่วนตัวของพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าใดก็ตามแต่มันไม่ได้เพราะยังไงก็เป็นที่ดินวัดขายไม่ได้ คือที่ดินวัดน่ะขายไม่ได้ แต่มันมีคนเล่นแร่แปรธาตุที่เอาที่ดินตรงนั้นเนี่ยไปขายต่อแล้วก็ขายมาสองต่อพอขายมาสองต่อเนี่ยมันก็เลยทำให้ไอ้ต่อสุดท้ายเนี่ยเอาไปทำสนามกอล์ฟ แล้วพอมันเป็นกิจการสนามกอล์ฟแล้วทีนี้มันก็ยกเลิกไม่ได้ทีนี้ แต่อีกิจการสนามกอล์ฟเนี่ยมันมาจากที่ดินวัด และกิจการนี้ก็เป็นของ เป็นของแม่ง อืม คนสมัยก่อนเนี่ยเขามักจะไม่มีลูกมีหลานเขาก็จะยกที่ดินให้ให้วัด เขาจะยกที่ดินให้วัดเหมือนกับธรรมกายอ่ะจำนวนหนึ่งก็มีคนยกให้ ขยายต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ อืม ซื้อด้วยบุกด้วยยึดด้วยขยายด้วยซื้อถูกด้วย กดดันเขาด้วยซื้อไปเรื่อยๆ ธรรมกาย ถึงมี แต่เรื่อง เวรกรรมอ่ะ มีแต่เรื่องเวรกรรมคุณเห็นไหมล่ะธรรมกายมีแต่เรื่องเวรเรื่องกรรม ไอ้คนที่จัดการเรื่องพวกนี้จนป่านนี้แล้วก็ไม่รู้อยู่ชะตาชีวิตอยู่ที่ไหน ชิตังเมรวยชิตังเมรวยไอ้ชิตังเมไม่รู้ช่วยตัวเองได้เปล่า อืม หลวงเจ๊ โอ้ยคนติดคุกเพราะว่าการทุจริตของรัฐบาลสองรัฐบาลที่ผ่านมานั่นน่ะนะรัฐบาลทักษิณแซ่อวยกับรัฐบาลยิ่งย้วยแซ่แซ่ตั้งอะนะ <laughs> มี เออ ยงยุทธก็ติดคุก แล้วก็กรมที่ดินอะไรนั่นก็ติดคุก บ้านเอื้ออาทรก็รัฐมนตรีติดคุกจำนำข้าวก็รัฐมนตรีสองคนติดคุก ยังมีตอนสมัยรักเกียรติก็ติดคุก กระทรวงสาธารณสุขแล้วก็มีรัฐมนตรี ลูกชิ้นเด้งอ่ะปทุมธานีติดคุกไม่รู้ออกไปหรือยังนั่นก็คุกหกปีอันนั้นติดคุกเพราะว่าไปเป็นรัฐมนตรีกระทรวงเกษตรแล้วก็ประมาณขายปุ๋ยทุจริต แล้วก็มีรัฐมนตรีกระทรวงเกษตรติดคุกสองคน อืม เจ็ดแปดคนแล้วนะ แล้วก็มี รัฐมนตรีช่วย กระทรวงการคลังซึ่งสมัยที่เป็นอธิบดีที่ไปเอื้อเกี่ยวกับการไม่ต้องจ่ายภาษีของพวกสามพี่น้องที่รับมรดกจากพ่ออ่ะ เออแล้วไม่ต้องจ่ายภาษีอ่ะนั่น อธิบดีเนี่ยทำผิด ปรากฏคดีมันตามมาปรากฏระหว่างที่ดำเนินคดีอยู่นั้นรัฐมนตรีคนนี้อธิบดีคนนั้นเนี่ยก็ได้ดิบได้ดีจากรัฐบาลยิ่งย้วยแล้วก็ได้เป็นรัฐมนตรี ระหว่างที่เป็นรัฐมนตรีช่วยกระทรวงการคลังก็ทำงานอยู่กระทรวงการคลังจากนั้นปุ๊บคดีจบหลังจากที่รัฐมนตรีช่วยสิ้นสุดอำนาจแล้วคดีจบพอดีก็ติดคุกอันนั้นติดคุกจริงๆติดคุกจริงๆ แล้วก็มีรัฐมนตรีอะไรอีกอะเนี่ยติดคุกกันหมดเลย ติดคุกกันหมดเลย ซึ่งสมัยนี้ฉันก็เชื่อว่ากงกรรมกงเกวียน ยังไงก็ต้องมีคนติดคุกเพราะวิธีคิดของทักษิณแซ่อวยเนี่ยเป็นวิธีคิดที่แหกกฎหมายทั้งหมด เป็นวิธีคิดที่กูไม่สนกฎหมายกูจะสนแต่ใจกูแต่กูไม่สนกฎหมายเหมือนกับกรณีที่ การไปเดินตรวจราชการเองให้ผู้ว่าไปยืนรายงานนั่นก็เป็นวิธีคิดที่ลุแก่อำนาจและยังไม่ละวางจากอำนาจคิดว่าอำนาจเป็นของตัวเองเพราะตัวเองสามารถที่จะเอาตือเอาเท้าเนี่ยเหยียบหัวนายกรัฐมนตรีได้เอาตีนขี่ได้ดังนั้นก็เลยคิดว่าอำนาจเป็นของตัวเอง ดังนั้นจึงทำตัวโดยที่ไม่สนสี่สนแปด ไม่สนว่าตัวเองเนี่ยจริงๆเนี่ยก็ต้องกำไร อี เอ็ม อยู่และตัวเองเป็นนักโทษที่โดนพัก อยู่ระหว่างการพักโทษอยู่ อยู่ระหว่างการถูกลงโทษอยู่ จะไปเดินเหิน นะร้อยเอ็ดเจ็ดย่านน้ำโดยให้ราชการไปยืนรายงานนะมันไม่ได้หรอก อืม ไม่สนจริยธรรมไม่สนสี่สนแปดไม่สนกฎหมายไม่สนบ้านสนเมืองไม่สนคือสนแปรการไม่สนแบบเนี้ยคือ ตัวเขาเองเนี่ยเขามีเจ็ตที่จะหนีได้เขามีสมเด็จฮุนเซนที่จะไปพักแรมได้ แต่ คนอื่นน่ะที่เป็นลูกกะโล ข้าทาสบริวาร หรือรัฐมนตรีบางคนที่จะทำตัวเป็นขี้ข้าตามเขาสั่งนี่คนหนึ่งที่ฉันห่วงมากคือใครรู้ป่ะ คลิปนี้ดูดไปเลยนะ รัฐมนตรีคนหนึ่งที่จะเดินตามรอยบุญทรงเข้าคุก นั่นคือรัฐมนตรีที่กำลังจะไปตรวจราชการต่างจังหวัดในสัปดาห์หน้าโดยที่เอานักข่าวไปด้วย แล้วจะทำการขายข้าวประมูลข้าว ข้าวซึ่งข้าวซึ่งผ่านไปประมาณสิบกว่าปีแล้ว ซึ่งเป็นข้าวในโครงการจำนำและเป็นข้าวที่เน่าหรือไม่เน่าก็ไม่รู้เป็นข้าวที่อยู่ในคดี ทีนี้จะทำการขายจำหน่ายออกไปจะทำการประมูลข้าว ซึ่งเป็นเรื่องที่เขาลงยากันไม่รู้กี่ปีกี่ปี ทีนี้จะไปตรวจเพื่อบอกว่าข้าวน่ะกินได้และจะทำการขาย ซึ่งเป็นการขาย หลักฐานทางคดี คดีจำนำข้าวที่มีคนติดคุกอยู่ซึ่งรัฐมนตรีว่าการติดคุกอยู่ จะไปทำการกินข้าวโชว์ได้ข่าวว่าขนมาหุงข้าวนำไปแล้ว ได้ข่าวว่าขนหุงหุงข้าวไปแล้ว ขนมาหุงข้าวไปเตรียมหุงโชว์นักข่าว ได้ข่าวว่านักข่าวจะไปกันหลายคน ซึ่งนักข่าวจะไปนั่งชิมนักข่าวบอกว่ากูไม่แดกหรอก <laughs> เพราะว่าก็กลัวเหมือนกัน ทีนี้เขาจะไปดูว่าถ้ารัฐมนตรีกินหม้อไหนเขาก็จะไปดูหม้อนั้นแหละ ไปดูเพื่อกินไปดูเพื่อว่ารัฐมนตรีจะกินแล้วเป็นอะไรไปไหม และก็เป็นข้าวที่ลมมอดมาหรือเปล่าหรือว่าเป็นข้าวคนละตัวกันกับที่มีการโชว์ คือตรงปกไหม ไอ้หม้อที่รัฐมนตรีกินโชว์เนี่ยมันตรงปกกับข้าวที่มันลมมอดมาไหม นักข่าวเขาจะไปสังเกตแบบนี้อย่าให้โป๊ะนะ ไหนๆก็จะแสดงแล้วอย่าให้โป๊ะและที่สำคัญที่สุดถ้าเกิดเมื่อไหร่รัฐมนตรีพาณิชย์ขายข้าว ซึ่งเป็นข้าวที่อยู่ในหลักฐานทางคดี ซึ่งเป็นสิ่งที่ผ่านมาแปดปีเขาก็ไม่ได้ทำกัน ก็จะเป็นว่าก็จะเป็นว่ารัฐมนตรีก็มีสิทธิ์ มีสิทธิ์ที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีมีสิทธิ์ที่จะติดคุกตามบุญทรงไป ที่พูดนี่ก็ห่วง ห่วงรัฐมนตรีพี่อ้วนห่วงข้าราชการกระทรวงพาณิชย์ ซึ่งตอนที่ด็อกเตอร์อยู่ตอนที่คุณจุรินทร์อยู่ก็ไม่มีใครเอาไปขายหรอกไอ้พวกประเภทอย่างเงี้ยของในคดีเนี่ยไม่แตะไม่ต้องไม่ยุ่งไม่เหยิงเพราะว่ามันเป็นของในคดี ทีนี้ไอ้ของประเภทนี้ถ้าเกิดเราจะคุณจะไปแตะไปต้องไปจัดการจำหน่ายจ่ายแจกหรือจะไปจัดการการขายหรืออะไรต่างๆคุณก็ต้องดูด้วยว่ามันถูกต้องหรือเปล่า ซึ่งซึ่ง รัฐมนตรีถ้าเกิดมีคนสั่งมาก็คงจะไม่สนสี่สนแปดหรอกก็เหมือนกับกรณีของบุญทรงที่พอมีเจ๊ดอสั่งมาก็ไม่สนสี่สนแปดเหมือนกัน ซึ่งปัจจุบันเจ๊ดอก็อยู่นอกคุกกินยำผักเหียกอยู่ อยู่กับลูกกับผัวสบายใจเฉิบส่วนคนที่ติดคุกคือบุญทรง คนสั่งส่วนใหญ่จะไม่ติด แต่คนทำอ่ะส่วนใหญ่จะติด โอเคนะ